สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ในช่วงบ่ายแม่น้อยก็พาน้องบุญทวีนะคะ มาล้างแผลตามที่คุณหมอนัดนะคะ แม่ก่อนอื่นแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตานะคะ ที่ได้ให้น้องมาล้างแผลในวันนี้ค่ะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยที่ท่านช่วยเหลือมาในในวันนี้นะคะ แม่น้อยก็ได้พาน้องมา ล้างแผลนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ส่วนน้องบุญผ้าป่านะคะ แม่น้อยไม่ได้เอามานะคะ เพราะว่าถามคุณหมอแล้วค่ะ คุณหมอว่าฉีดยาแล้วก็ ให้กินยาเช้าเย็นแล้วนะคะ ก็ก็จะเหลือเหลือเหลืออ่าเหลือยาตัวตัว ตัวอ่าที่จะกินในตอนเย็นนะคะ เนี่ยค่ะน้องก็ ตอนที่เอาผ้าพันแผลออกนะคะ ก็น้องก็รู้สึกว่าเจ็บนะคะ ต้องมาช่วยกันนะคะร้องนะคะ คือตัวแผลตัวที่ติดแผลมันมันอาจจะเป็นกาวที่เหนียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ติดให้น้องค่ะ วันนี้ก็เลยติดตัวบางๆให้น้องนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องได้ช่วยกันน้องเจ็บนะคะ ตรงนี้น้องเจ็บมากนะคะ ร้องใหญ่เลยค่ะ วันนี้คือร้องใหญ่เลยนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ดึงแผลนะคะ ไม่ได้ดึงตัวกาวนั้นออก เพราะว่าเขาใช้ตัวบางๆติดนะคะ แล้วทำให้น้องแบบมันหลุดออกอย่างนี้นะคะ หลุดออกแล้วก็เนาะ พอมาเมื่อวานนี้มาทำแล้วก็ ติดแผลเป็นแบบ กาวเหนียวๆนะคะ ดึงออกก็เจ็บนิดนึงอย่างนี้นะคะ นะคะ ก็ล้างแผลให้น้องนะคะ แผลน้องก็ถามเขาว่าก็ดีขึ้น ออกชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาว่าค่ะ ถ้าแผลจะดีขึ้นก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยก็ช่วยช่วยปลอบปลอบน้องนะคะ กลัวน้องเจ็บนะคะ เนี่ยเขาเจ็บเขาเจ็บมากนะคะ ตรงนี้เจ็บจริงๆค่ะ เป็นแผลที่เป็นมานานหรือเปล่าแม่น้อยไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ก็ได้จับไหมนะคะนะคะ ติดแผลให้น้องนะคะ พรุ่งนี้ก็จะไปล้างแผลอีกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็พาน้องกลับบ้านแล้วนะคะ มาป้อนยาป้อนอาหาร เนี่ยค่ะ กลางวันก็ต้องได้กินยานะคะ ส่วนเด็กๆในกรงใหญ่ก็พากันพักผ่อนหย่อนใจกันค่ะ กินอาหารกันแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ